สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16สิงหาคม 2564 ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวมๆกว้างๆนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ตัวเลขมงคลนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าระยะการทำนายถึงวันที่16สิงหาคมนี้เท่านั้นและไม่ว่ากองฉลากจะออกหวยหรือไม่ก็ตามในวันที่16สิงหาคมนี้แต่คลิปที่ผมทำคลิปนี้ยังสามารถใช้งานต่อไปได้จนกว่าว่าหวยวันที่16สิงหาคมนี้จะออกนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อกับผมหมอกฤษณ์Surelyอยู่ตรงนี้นะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line Fanpage Facebook นะครับท่านไหนที่อยากจะดูดวงแบบ Exclusive กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็สามารถติดต่อพูดคุยเข้ามาได้เลยนะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอครับ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณตอนนี้คือราศีมหาเฮงอันดับที่1ประจำวันที่16สิงหาคม 2564 นี้ราศีที่ว่านั้นก็คือราศีพิจิกนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคมใครที่เกิดระหว่างวันที่นี้ถึงวันที่นี้สามารถเข้ามาดูได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องอิงในส่วนของเวลาเกิดเป็นหลักหรือว่าลัคนา ใครที่อยู่ลัคนาพิจิกก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของการงานก่อนดูซิว่าการงานเจ้าชะตามหาเฮงอันดับที่1เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการงานในช่วงปักนี้ก็คือช่วงตั้งแต่วันนี้28กรกฎาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่1สิงหาคมเนี่ยถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะเจ้าชะตาแต่สถานการณ์รอบๆตัว อาจจะบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าบางครั้งมีเรื่องให้ต้องกังวลใจหลายๆอย่างบางโรงงานบริษัทที่เราทำอยู่อาจจะประสบพบเจอกับสภาวะปัญหาทั้งเรื่องของการเงินที่ติดขัดทั้งเรื่องของโรคระบาดที่กำลังเป็นอยู่ก็เลยส่งผลทำให้คนราศีพิจิกอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายการงานใหม่แต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเมื่อคุณเป็นมหาเฮงอันดับที่1นั่นย่อมต้องบอกว่าคุณเปลี่ยนงานจากตรงนี้คุณก็ยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานใหม่ๆที่รออยู่ตรงหน้าโดยการได้รับอนุเคราะห์เกื้อหนุนจากทั้งผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคยรู้จักแต่ถ้าคุณไม่สามารถหางานใหม่ได้บุญบารมีที่เคยทำสิ่งที่คุณเคยสั่งสมมาก็จะนำพาเป็นประสบการณ์ให้คนราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เอาตัวรอดได้โดยการอาศัยไหวพริบปฏิภาณความรู้ความสามารถของตัวเองมาก่อให้เกิดเรื่องของอาชีพการงานได้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้ ท่านที่ทำงานเป็นลูกจ้างบริวารทั่วไปในช่วงปักนี้เดือนสิงหาคมให้ระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานจะปรากฏขึ้นบางครั้งอาจจะเจอปัญหาเจอวิกฤตหลายๆอย่างจนส่งผลทำให้การงานที่ทำอยู่เกิดอาการไม่แน่นอนแต่จะได้กังวลใจหรือวิตกเกินไปนักนะครับเพราะคุณยังสามารถทำงานตรงนี้ต่อไปได้อยู่เว้นแต่ว่าทางบริษัทของคุณเนี่ยเขาจะประเมินแล้วว่าไม่สามารถไปต่อได้มันก็จะมีผลการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่คุณยังสามารถที่จะหางานหรือมีงานอื่นรอเสริมอยู่ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของคนที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปแต่ถ้าคนราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในกลุ่มงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็น ราชการแนวไหนก็ตามนั่นก็หมายถึงว่าคุณยังสามารถไปต่อได้อย่างสบาย คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในรอบปักนี้กรณีอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อขยายหรือว่าต่อยอดทางธุรกิจ สามารถที่จะทำได้ในอาชีพดังต่อไปนี้ก็คือ 1 เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินหรือเครื่องดื่มร้านโชห่วยหรือว่าร้านมินิบาร์ทั่วไปอันนี้ก็ถือว่ายังคงไปได้แต่ถ้านอกเหนือจากอาชีพนี้คนราศีพิจิกผมแนะนำว่าอย่าพึ่งทำเลยนะครับหรือคนที่มีความรู้ความสามารถหน่อยก็เอาความสามารถของตัวเองมาก่อให้เกิดอาชีพเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายแบบออนไลน์แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ได้หรือจะเป็นอาชีพประจำเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันและอีกอาชีพหนึ่งนะของคนราศีพิจิกที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากในรอบปักนี้คือใครที่ทำนักโหราศาสตร์นักพยากรณ์ไม่ว่าจะลายมือไพ่ยิปซีหรือว่าโหราศาสตร์แบบดวงดาวหรืออะไรก็ตามรอยมือรอยเท้าอะไรต่างๆก็ถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีครับเกี่ยวกับเรื่องของนักโหราศาสตร์เพราะว่าตามดวงชะตาบอกว่าคนราศีพิจิกในรอบปักนี้เนี่ยเป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์สามารถที่จะรับรู้เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างได้แต่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอารมณ์จิตใจนิดหนึ่งบางทีอาจจะรู้สึกกระวนกระวายกระสับกระส่ายบ้างนะครับแล้วข้อด้อยของคนราศีพิจิกรอบปักนี้ก็มีเช่นเดียวกันก็คือ1ภาวะอารมณ์อาจจะรู้สึกว่าร้อนรนกระวนกระวายในกรณีถ้าต้องการอยากจะรู้อะไรแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกจะไม่สามารถควบคุมภาวะของตัวเองได้เลยอีกทั้งเรื่องราวของความรักนะครับไปหากันนิดหน่อยในรอบปักนี้ชาวราศีพิจิกดวงความรักไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับ ให้ระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่3หรือบางคราวก็เจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของมาชอบมารักนะครับคนที่เป็นโสดอาจจะเจอคู่แต่คู่ต้องดูให้ดีว่าเขามีคนอื่นอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ราศีมหาเฮงอันดับที่1ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปในเรื่องของการเงินกับโชคลาภนะครับส่วนเรื่องของการงานก็อยู่ในระดับกลางๆก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนงานหรือว่าตกงานก็มีงานใหม่รองรับหรือใครที่อยู่ในหน่วยงานราชการก็มักจะโดดเด่นขึ้นดวงชะตามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกรรมทางการเงินก็มักได้รับการตอบกลับที่ค่อนข้างดีทีเดียวในรอบปักนี้นะครับคราวนี้มาว่ากันในสิ่งที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือมหาเฮงอันดับที่1ก็คือโชคลาภการเงินชาวราศีพิจิกในรอบปักนี้ดวงเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นมากแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะต้องอาศัยพื้นฐานที่มาจากเรื่องของทานศีลภาวนาเป็นเกณฑ์คุณต้องเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนทุกๆคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีพรหมวิหารสี่ ให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนใจดีเป็นคนสุขุมรอบคอบพร้อมที่จะให้ความเมตตากรุณาปราณีทั้งต่อมนุษย์และก็ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายลักษณะแบบนี้นะครับเป็นคนมีศีลห้าไม่ด่างพร้อยหรือถึงแม้จะมีปัญหาบ้างหรือว่ามีเหตุด่างพร้อยบ้างแต่ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆเหล่านี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าดวงชะตาของคนราศีพิจิกรอบนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับถ้าถามผมเรื่องของโชคลาภถามว่าคนราศีพิจิกมีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ไหมต้องเรียนว่าคุณมีโอกาสที่จะพลิกผันชะตาชีวิตจากที่ย่ำแย่กลับมาสู่ดีขึ้นเขาเรียกว่าจากรากหญ้าสู่ยอดต้นไม้ใหญ่ได้เลยนะครับมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จบางครั้งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เป็นชุด5ใบ10ใบอะไรก็ว่าไปถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างสบายสำหรับคนราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแต่ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะทั้งหมดผมทำนายดวงชะตาผ่านทางหน้าไพ่อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ คราวนี้มาว่ากันว่าคนราศีพิจิกเนี่ยในรอบปักนี้เนี่ยนะครับในกรณีถ้าการงานเป็นแบบนี้การเงินโชคลาภถือว่าโดดเด่นแล้วอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาตัวเองสักหน่อยเผื่อว่าเวลาที่เราเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อาจจะมีโชคมีลาภที่ดีๆแวะเวียนเข้ามาหา บุญเสริมดวงชะตาของคนราศีพิจิกในรอบปักนี้ก็คือ1การทำบุญใส่บาตรตามปกตินะครับ แล้วก็การทำบุญเททองหล่อพระรวมถึงการบูรณะปฏิสังขรณ์หลังคาโบสถ์หลังคาวิหารหรือจะเป็นดวงไฟประดับเพดานโบสถ์หรือจะเป็นดวงไฟประดับวิหารก็ได้หรือรวมถึงหลอดไฟสายไฟอุปกรณ์นำแสงสว่างทุกอย่างทำแล้วมักจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีพิจิกมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงินด้วยนะครับแถมยังดลบันดาลให้การงานที่ติดขัดราบรื่นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยหลังจากที่เราทำบุญแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คือการไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิอันนี้สำคัญมากนะครับด้วยเพราะว่าคนราศีพิจิกในรอบปักนี้มีเรื่องราวของโชคลาภการเงินมาจาก1ความฝันด้วย2ที่อยู่อาศัยด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่จิตเรามันนิ่งสงบก่อนการหลับนอนได้นั่งสมาธิภาวนาบ้างเวลาเราฝันหรือว่ามีนิมิตที่ดีๆมันก็สามารถจดจำความฝันได้แม่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนราศีพิจิกในรอบปักนี้นะครับแล้วหลังจากที่เราทำบุญเสริมดวงชะตาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราอยากจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะเสริมเรื่องของโชคลาภหรือว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยเกื้อหนุนทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายในรอบปักนี้ชาวราศีพิจิกควรทำแบบไหนอย่างไรสถานที่ตรงไหนที่ไปแล้วโดดเด่นไปแล้วดี แต่ต้องบอกก่อนนะว่าได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมดูตามไพ่แล้วบอกว่าดวงชะตาต้องไปแบบนี้แล้วจึงจะมีโอกาสถ้าไปไม่ได้ก็สามารถน้อมจิตระลึกนึกถึงได้เช่นเดียวกันนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีพิจิกปักแรกของเดือนนี้ก็คือ พระพุทธชินราชที่พิโลกนะครับพระศรีสักยมุนีวัดไผ่โรงวัวใกล้ๆกรุงเทพนะครับพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐมหลวงพ่อโสธรนะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับหลวงพ่อพระไสยที่จังหวัดหนองคาย หลวงพ่อโตวัดม่วงจังหวัดอ่างทองหลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีหลวงพ่อรวยปราสาททิโกอยุธยานะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับและที่สุดท้ายก็คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จังหวัดสระบุรีเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นหรือถ้าสมมุติเราไปไม่ได้ก็สามารถที่จะน้อมจิตระลึกนึกถึงท่านขอพรขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลให้ท่านช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้เรามีโอกาสดีๆลืมตาอ้าปากผ่านพ้นเวรภัยต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพิจิกหากแม้มีโอกาสไปได้หรือว่าไม่ได้ติดอะไรไปเช้าเย็นกลับได้ก็ลองแวะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมานี้จะเป็นผลส่งดลบันดาลให้เรื่องของโชคลาภการเงินดีขึ้นทั้งสุขภาพร่างกายก็แจ่มใสไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับทานศีลภาวนาขอให้ทำอย่าได้ขาดนะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราไปทำบุญเสริมดวงชะตากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียเรียบร้อยคราวนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าทิศทางที่เป็นมงคลของคนราศีพิจิกรวมถึงตัวเลขนำโชควันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไรนะครับทิศที่เป็นมงคลของคนราศีพิจิกในรอบปักนี้มีอยู่ทิศเดียวก็คือทิศตะวันออกเป็นทิศนำโชคนะครับ ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งรูปร่างผอมสูงนะครับท่าทีมั่นๆอายุไม่เกิน40ปีคนลักษณะแบบนี้จะนำเรื่องของโชคลาภมาให้นะครับ แหล่งที่มาของคนราศีพิจิกนอกเหนือจากผู้หญิงคนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะอิงได้จากเรื่องของความฝันแล้วก็ที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ที่เราอยู่นั่นเองนะครับ ความฝันเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนราศีพิจิกในรอบปักนี้ค่อนข้างฝันแม่นนะครับแถมยังต้องบอกว่าเกี่ยวพันกับสถานที่อยู่บางคนอาจจะฝันเห็นบ้านเก่าๆที่เราเคยอยู่เนิ่นนานมาแล้วหรือฝันเห็นบ้านของพ่อของแม่ที่เราจากมานานเหล่านี้ลองใช้ที่เราฝันถึงนั่นแหละ อย่างเลขได้ในกรณีถ้าไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปนะครับ แล้วมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญก็คือว่าเลขนำโชคของคนราศีพิจิกในรอบปักนี้เป็นเลขอะไรบ้างนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัวนะครับ เลขนำโชคของคนราศีพิจิกงวดวันที่16สิงหาคม2564ก็คือเลข1เลข9เลข8เลข2แล้วก็เลข4นะครับ สำหรับเวลาในการที่จะเสี่ยงโชคนะครับและเหมาะสมลงตัวที่สุดก็คือถ้าเป็นช่วงเช้าก็ให้เสี่ยงในช่วงเวลา 8:19 น.แล้วก็เวลา 9:19 น.แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายให้เสี่ยงโชคในช่วงเวลา 14:19 น.และเวลา 19:19 น.นะครับให้เสี่ยงโชคในระหว่างวันที่นี้ก็คือ 9 10 12 และวันที่ 16 ที่สำคัญนะครับก่อนจะซื้อหวยขอให้ทำบุญสุนทานเรียบร้อยก่อนทำบุญหยอดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะครับหรือเราจะทำบุญถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับให้เน้นคนขายและทิศทางอันเป็นมงคลเป็นหลักนะครับจึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ สำหรับสถานที่ที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะครับถ้าสมมุติเรามีโอกาสได้ไปกราบสักการะไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิที่ไหนสักที่หนึ่ง เราก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เลยยิ่งถ้าเป็นวัดวาอารามที่อยู่ทางทิศตะวันออกอันนี้จัดได้เลยนะครับและอีกวัดหนึ่งก็คือแถบภาคอีสานรวมถึงหน้าแบงค์หน้าธนาคารหรือว่าหน้าร้านเพชรร้านทองร้านจิวเวลรี่เครื่องประดับก็ได้คนราศีพิจิกสามารถเสี่ยงโชคได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปใกล้ๆนะครับก็อาจจะเป็นแหล่งพักรถต่างๆแต่ควรจะเน้นคนขายวันที่เวลาอันนี้เป็นสำคัญมากเพราะมันจะส่งผลโดลบันดาลต่อการเสี่ยงโชคหรือการที่จะมีโชคมากโชคน้อยด้วยนะครับอันนี้เป็นหลักใหญ่ๆในการที่คนราศีพิจิกในกรณีอยากจะลองเสี่ยงโชคในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิกราศีมหาเฮงอันดับที่1ประจำวันที่16 สิงหาคม 2564 นี้กับผมหมอกิต Surely นะครับมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องของการงานก็ต้องบอกว่าโดดเด่นในส่วนของท่านที่นำความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณ sixth sense ลางสังหรณ์ของตัวเองออกมาทำเป็นธุรกิจถือว่าไปได้สวยแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ก็ถือว่าไปได้ดีนะครับใครที่ทำร้านโชห่วยมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตก็ถือว่าไปได้ในทิศทางที่ โอเคอยู่แต่ว่าคนที่เป็นลูกจ้างบริวารในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานแต่ไม่ต้องกังวลใจเพราะคุณเป็นคนที่ดวงดีมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่มาในไม่ช้าหลังจากที่ตกงานไปแล้วนะครับเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของบุญกุศลเป็นเกณฑ์นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนราศีพิจิกในรอบปักนี้มีเรื่องที่จะเตือนกันนิดหน่อยก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรักอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายในรอบปักนี้คนราศีพิจิกก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีเพียงแต่เวลาไปไหนมาไหนก็อาจจะต้องพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าใส่แมสตลอดเวลาเพื่อที่จะ save ตัวเองไว้จากเรื่องราวของโรคระบาดลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเอาละครับดวงชะตาของคนราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่1ประจำวันที่16 สิงหาคม 2564 กับผมหมอกิต Surely ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครที่เกิดราศีพิจิกแล้วอยากจะดูดวงของตัวเองแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับเป็นการดูแบบเจาะจงดวงชะตาของตัวเราโดยเฉพาะก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วเจอกันใหม่กับผมหมอกิต Surely สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ